สวัสดีครับ วันนี้ขอนำเสนอเหรียญหลวงพ่อแช่ม วัดนายาง อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี สร้างเมื่อปี พ.ศ. 2513 เหรียญที่สองเหรียญหลวงพ่อสดวัดปากน้ำ ออกที่วัดเขาพระ จังหวัดเพชรบุรี สร้างเมื่อปี พ.ศ. 2505 ที่ระลึกในงานทอดผ้าป่าสามัคคี สร้างโบสถ์วัดเขาพระ